One up.
One apps.
Yeah.
ซ้ายขวาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยช็อตกัน
นัด โอ้โหจาก ตรงนู้น
One side.
Go.
ใกล้ใกล้เข้าแล้ว
One mid.
What?
One heaven.
เกมนี้กูว่าไป B อ่ะ
ทำไมฝั่งนู้นเก่งจังอะ
ไอคนเล่น shotgun ก็เล่นดีเกินไอจากใน site อ่ะยิงหัวไอ้นัดอ่ะกับปืน shotgun อ่ะ
อืม โอ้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 ลงไปไม่ได้เนาะ
We have to wait for smoke. One on side close. We have to kill one on side. There's two on side.
Flash.
Wait, wait. One CT.
ก็ยังโดนเนาะ
โอ้โหเหี้ยโดนหัว ฝั่งนู้นเล่นดีจัดเลย กันดีมาก ต้องกลับมาต้องกลับมา
เดี๋ยวเพิ่ง
เลยอยู่ 2B อ่ะ 1A only แป๊บหนึ่ง
วะ
ข้างล่างแป๊บหนึ่งนัด
โอ้ยมันแป๊บ มันโลไงมันวีโหลดอะแก พิษ
ตองกลับมาได้ปะระวังมิดนะ
มิดมิดมิดระวังมิด
ตองพี่โลนะเว้ย ตายให้รู้เรื่องเลยนะ
เราก็รู้
ไปอยู่พิษไป ระวังบนบ้านกับช็อตให้ด้วยไม่เป็นไรมัน
มันเซฟป่ะ
ไม่ทัน จิตใจมันทำด้วยอะไรวะข้างบน
แต่จะได้เล่นปืนนั้นอะ
ปืนจุกจุกกันนะ
เออ ดีนุ้ย
AK ดีกว่าเยอะ
ฮะ
ถ้าจุกทีเดียวไม่ตาย นัดไม่มีคนซ้อนเพื่อน วันบอยเลย กลางยากมากถ้าจะไป ต้องรอระเบิดมันก่อน
ฝั่งนี้ตัวนึงแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
ใช่มันอยู่กันตรงนั้นแหละเราต้องแฟดก่อนเข้าไปเอ้ย
เดี๋ยว
โหมาพอดี
One shot. อ่า
No. No smoke.
ไม่โดนได้ไงวะมึงถอยกลับไปเร็วเกินนะ
โอ้
โอ้
ลองออฟ ลองออฟ
โอ้
โคตรแม่นอะเล่นดีมากเลย กูก็ดันดวงซวยไปโดดโดนกล่องอีก
ตอนแรกจะดันบีทำไมไม่ไปบีวะ
มันไปไม่ได้มันมีออฟพี่ดันไม่ได้มันอยู่หลังสุด วิ่งไปพี่ตาย พี่รู้มันยิงแม่นไงไม่อยากเสี่ยง
มันไม่ดันกันด้วยนะ
โมกไปไม่ได้นะรอ
ลอง
เออ
One close ข้างบนไม่มีนัดข้างบนไม่มี
ลอง
ตาย
ขอบคุณ ปิดเคลียร์ซ้ายเคลียร์ลองออฟ โอ้เดี๋ยว ช็อตมีคนดูแล้ว
โอ้โหเหี้ยหัว ตัวสุดท้ายอยู่ช็อตดิฟิวส์
เพื่อนยิงได้อยู่
จน
ดรอป
จน
เอเคอยู่นี่นะ
สุดยอด อ้าว
เอา
ก็จะดรอปให้บอกอยู่
ยามดรอปแล้ว พี่เข้าคนเดียว
โอ้โห
ก็
ดูอยู่
ช่วย
พิษไม่มีคนเช็ค พิษ
ข้างบน
ตายตาย
ไม่เห็นอะ มันลองโกมิด ทางตองอะ สวยอีกตัวน่าจะบีมาจากมิดเราอะ
ตัวนี้โลโดนไป54
หึ มึงอยู่เอไม่ใช่วะ
โน้โน้ second mid
อ้า เจ็บตา
มีทันเนล โล
แฟนพี่เล่นไม่ได้เลยอ่ะพี่นัท
พี่มาต่างอะไรกันหรอ
ต้องให้เขาคืนหน่อยเพื่อนนัด
เออพี่ต้องคุยกับเขาหน่อย
รอตาหน้าตอนนี้ยังไม่ได้
เหงากิ๊กเลยเนี่ย เฮ้ย พิษตัวนึงสวย ในไซส์ วันไซส์
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยข้างล่างโอ้โห
อยู่พิษอยู่พิษ
ตองถอยวันพิษ ตองไม่ต้อง เดี๋ยวตายเออปล่อย
พอ พอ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 
เออ
เพื่อนโลมาก Plan for you.
พิษ ไม่มีคนเช็คพิษเหรอ
มีแต่มาอยู่ใต้สุดเลย
คนเช็ค
กูไม่ได้ลงพิษไง กูอยู่ site
ก็ไม่ได้ลง
ก็ไม่ได้โทษใครก็แค่บอกพิษไม่ได้เช็คเหรอไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครใจเย็นกันหน่อยดี
ขอปืนขอปืน
มันช่วยไม่ได้จริงๆนะ มันไม่คิดว่ามันจะมาอย่างนั้น
กูก็ไม่คิดเหมือนกันไอ้เหี้ย แม่งเล่นกันอย่างนี้ได้สัตว์ตอนแรกวิ่งตั้งนานไม่เคยพีคไอ้เหี้ยแล้ว
Yellow push.
อ่ามันเอาเพื่อนเอาปืนไปแล้ว ว้าว
เพชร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  เอามัน
หาย
โอ้ย ใน site ใน site ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยตาย
หาอยู่หาอยู่ซ้ายซ้ายซ้ายวันล็อกอ๋อ ซ้ายมีเหรอ
site ไม่มี
ลองตายยัง
site ไม่มี site ไม่มี
ระวังน้ำ ลองหนึ่งออฟ
Last one library อย่า peek นะ มัน snipe
อุ้ย
มีใครถือ Op ป่ะน่ะ
อุ้ยเชี่ย
โอ้ มันวิ่งผ่านใช่ไหมแล้วมันก็ยิง
ไม่เออใช่มันแบบวิ่งแบบอย่างเงี้ย A D A D แล้วก็
วิ่งมา หยุดวิ่งมาหยุด
ตุ้ม
โอ้ยมันนั่งพอดีอ่ะ
โดนซ้อนเฮ้ย One more side.
One behind.
โอ้อื้อหือ
Rush banana.
ไอรอ
ตองซื้อซื้อซื้อปืนเดียวกันกับพวกพี่เนี่ย
แปลกๆนะโยนไฟอย่างนี้ ซีทีวัน
โอเค โอ้กูเหลือสาม what the fuck อุ้ย
บานาน่าเปิดบานาน่าเปิด
โดนละสวยตอง ตองตองอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่เอออยู่ตรงหลังไม้อะถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวพี่ช่วยยิงอยู่
สองตัวนะพี่
โอเคอีกตัวหนึง
ตัวนึงต้อง
สวยเอา
สวย
AK ให้ด้วยอยากถือปืนนั้นก็ได้ ไม่เป็นไร
เนี่ยพี่ AK อ่ะ ดับให้
เอา Op มาให้กู
เอาไป AK อ่ะ
ไม่ไม่แล้วใครจะถือ Op อะ
เราจะเล่นออฟให้ไหมล่ะ พี่ถือเองไหมเออเราถือเองก็ได้มา
ไม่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 
เดี๋ยวโอเคไหมโอเค
ไม่ไม่
เฮ้ยระเบิด
อยู่กับพี่เนี่ย
ดูตรงนี้ให้
โอ้ smoke short ชิบหายแล้วไปไงวะเนี่ย
ก็ไปลองดิครับ
ไม่ไม่ไม่เข้า ช่วยนัดหน่อยฮะ
อ๋อ one pit one side
อยู่ใน site ใน site
one pit one side
ต้องกลับมาได้ปะ เฮ้ยหลัง
มิด
โอ้กลับไม่ได้มันวิ่งไปลอง เก็บปืนมั้ง
Go up.
ไป
นัดระวังดักระวังเพื่อนช่วยไม่ได้
ไปไม่ได้
ไปช่วยอาร์มไปช่วยอาร์ม
อือฮึ
วันลองโล กูด้วยแหละ
กัดฮะ
ตองต้องออกไปอ่ะเพราะว่าพี่โลมาก สวย
หมดแล้ว
ใช่ใช่ โอ้ย บันไดปะโอเคในซ้าย
สวยนัดสุดยอด
โอ้โหสีเหลืองสุดยอด ทำไมต้องตายคนเดียวอีกแล้ว
ดีดีดี comeback ดีอยู่ ไอ้เหี้ยไก่ไอ้เหี้ยกูเกือบยิงอะนะ close mid watch out apps
ให้ลอง rotate เปล่า
ยัง
มาอยู่ตรงนี้ก่อน
อ่า
อย่าเพิ่ง green go back go back go back B
Okay.
One ups.
Come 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 A come A
อ๋อ
One out they all mid.
One pit one pit one pit โดนดัก
อะไรวะ
ช็อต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 
พี่อยู่นั่นแหละพี่อยู่ในนั้นแหละ ไม่ตายวะ
โอ้โหไม่ตาย
ใจเย็นใจเย็นตอง อาร์มโล
Nice.
โอ้โหเพื่อนไม่ซื้อระเบิดเลยหรือสโมกอะ
ฮะ ไม่มีตังค์
มี300มึงอะ
เอาเหรอ
มาอยู่มิดต้องใช้สโมกเฮ้ยมิดใกล้ระวัง
ให้ไปปะ
ไม่
เดินก่อน
ไออย่าพีกนะตรงใบหน้าเพราะว่าสเกล
ไม่
โล
นัดถอยไปนัดถอยไป
Info.
วันมิดวันมิด
Mid they're not pushing yet.
พี่นัดโลอะ
Rotate.
Nothing yet.
Banana.
Nice nice.
Nice.
ใกล้ช็อต second mid
เฮ้ย mid mid
อุ้ยเฮียตัวนึงบานาน่า
Banana.
One ups.
ตองมีระเบิดไหม smoke อะ smoke ตรงนี้หน่อย
โมกต้องใช้ไปแล้วเหลือไฟอะ
ทำไมพี่เห็นตองถือ
ไม่ต้องใช้ไปแล้วไง
Yellow info. Go away.
มึงเล่นพิษไม่ได้มึงทำไมวะที่กูอ่ะ
บอกมันดิ
บอกมาไปแล้วตอนเริ่มเกมอะ เล่นพิษแต่เสือกถือ SMG ไปยิงเขาคงโดนให้ มึงหรอกเนาะ
Save try to save.
ใช่ปืนนั่นเหรอ
ไม่มันซื้อคิดซื้อเกาะไง
อ๋อ
ระเบิดยังเหลือเยอะอยู่
ตาที่แล้วมันก็ไม่พูดไม่ใช่เหรอ
พูด พูดมากด้วย
มาเช็คนะเว้ย
อ่ะได้ปืนแล้วเจอกู
Mid one mid close. Yellow watch out behind. Nice.
ให้ไปปะ
One second mid close. One coming mid.
No way.
โอ้กูโล
ไม่เห็น
เฮ้ยรอเอ้ยมิดตองมิดมิดมิดระวังนะ
เออดูให้อยู่ดูให้
แอป อาร์มลองช็อต อยู่ไว้อยู่ซ้ายไว้
เฮ้ยพี่ มันยิงทะลุเลยอะ
ลองดูลองไว้ดูลองดูลองนัด
หลังพี่หลังพี่
สวย ตัวท้ายลอง
ลองสุดท้าย ลาสการลอง
ปืนอะไรวะพี่นัท
ตาม
ดับมาหน่อยใครมีตังค์บ้างโอ้จนทุกคนเลย
มัน พี่มีแต่พี่จะซื้อไม่พี่ไม่มีวะพี่จน
ไม่เป็นไรไม่เอา
ไม่มึงซื้อได้นะฮัลโหล
อ่ะต้อง
P90อ่ะให้ตอง
ฮะ
ได้แล้วไม่เป็นไรต่อ อ้าวของอาร์มเหรอ
เอาตองเอานี่ไปแล้วไอ้นั่นเอาไอ้นัดเอาปืนนั้นมาเออปืนเนี้ยมึงไปเออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ๋อ เอา เอา อะไรกันโอ้ย
กูใช้ไม่เป็น
อ๋อฮะ ไอเหลืองย้ายที่อีกแล้ว
Mid mid close close ตองมาตอง mid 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 นัดกูมองไม่เห็นเว้ย
มาสโมกมึงใช่
โอ้ย เฮ้ยเข้ามาแล้วเพื่อนโอ้โห
เอ้า
มันอยู่หลังกล่องมันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
โหมองทำไมวะ One banana one on site.
เปลี่ยนปืนก็ได้พี่นัท
Dark dark somewhere dark.
อู้
Dark กับ site
สูงเป้าสูงไปนิดเดียวเองนะโอ้
หลุดได้ไงอ่ะ B
ตองไปเอก็ได้เดี๋ยวพี่ไปกับไอ้แค่นี้เองพี่รู้มันเล่นยังไง
อืม
Equal this one.
What the heck
มันทำเหมือนเดิมอ่ะเขาก็รู้เลย mid close mid ใกล้มากตรง
ปีนขึ้นบ้านแล้วพี่
วันมาแล้วนะตอนนั้นนะ
ผมไปในไซต์นะ
smoke
โอ้โห
มันเฟกเหรอวะ
A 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 แล้ว
เอ๊ะ
อู้ ไม่ตาย
เห็นไหมน่ะนัด
ไม่เห็น
เก่งจังเลย
Bye yellow. Stay on the roof. Don't push. ตองอยู่ลองฮะ โอเค
อ๋อพี่จะไปไหน
พี่หยด ไปช่วยกันได้ สโมกไวไป mid มีนะ ระวัง ตองโผล่มาหน่อย
ต้องแอบเด้อ
โผล่มาหน่อยเออ
สโมกอีก
ไม้เห็นตรงพี่อ่ะเออ
เห็นอยู่
มันไปบีเหรอ
บานาน่าไม่ได้บานาน่ายังไม่เข้าบานาน่าเยอะ
ไป
ไม่มันพวกมันอยู่ทุกที่อ่ะพี่
ตายมาหนึ่ง
เออได้ยินสเต็ป บานาน่าน่ะ
วอลไหม
ไปตอง แต่แอปยังอยู่นะเว้ย
เออ
หมอ ตอนซ้ายหนึ่งตอนลองคอฟฟิน
เข้าไปแล้วใช่ไหม
เข้ามาแค่สอง
อุ้ยอืม
คอฟฟินหนึ่ง
มาไม่ได้โอ้ยกูคนสุดท้าย
สวย
ไม่มีคิด
ไม่มีคิด เออ
มิดใกล้มาก
อืม
จิบหาย มิดใกล้ mid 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 close mid close
พี่ มัน เดิน
ก็อย่างเงี้ย
one out mid
มัน smoke อ่ะมันไป short พี่
ใช่ short short one short
เราเข้าไหม
แป๊บ
สวย
เอาต่อ
ไอ้ยารูหนูสองตัว mid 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 สองตัว
mid อย่าตาย
สองตัว นะ
go back go back don't die don't die
วอลล็อกอยู่แต่ผม กูยังนิดวัน
กูนี่
ไป
Low HP.
พิษตัวหนึ่งนัดสไนไปเลยไปเลยแบบวิ่งผ่านไปเลยเออแล้วก็ไปใน site แม่งเลย go site one site
ไม่ อ้าย
ตึงจัง
สวย Thanks.
ช่วยไม่ได้นะพี่
ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
B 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 2 B
ต้องปล่อยเอนะ
มันเข้าบีแล้วเห รอ
one off one off barbecue โอ้ยบาร์บีคิวหนึ่งบาร์บีน่าหนึ่ง
เดี๋ยวลองไปอยู่ short
ต้องดูบ้าน เพื่อนเข้าช็อต
ไอ้ผู้เสีย
ได้ต้องอยู่ข้างล่างนะต้องไม่ขึ้นมาข้างบน
มิด เฮ้ย
A B B B one side
เนี่ย
โอ้ยบาร์บีคิว CT CT 1 CT 1ใกล้นะ
พี่เอ
บีก็เข้าสอง
อุ้ย ว่า
บานาน่าหมดแล้วมั้ง
สองตัวมิดใกล้
เอาแล้วพี่
ตองมิด
บานาน่า
โทษที
ไม่เป็นไร ตัวหนึ่งอยู่ second ไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek เอาวะได้อยู่
ถ้าจะไปเก็บปืนเราไม่ไปละ
อย่าเลยปืนอยู่ mid มันอะ เอา
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่
พี่ rotate เลย
one shot short ตัวท้ายหน้ากล่องมึงอะเฮ้ยมาแล้วโอ้โหเขียวรออะไรวะ ยึกยักอยู่ได้
ปืน mid เต็มเลย
ไปเร็วตอง ตองรออะไรเล่า
อืม อ๋อ
บีแล้ว
บานาน่าบานาน่า
หมดเลยเหรอยังไม่เห็นบอมเลย
หมดเลยหมดเลยเข้าซ้ายหมดแล้วโอ้มาดันมาอย่างไวอะระวังนะลูกซองน่ามี M4
โอ้โห
ล็อกหนึ่งสวยต้องล็อก
โอ้ปืนแม่ง
Nice.
ไปมันวิ่งออกมาเลยอะพี่
เอาปืนนี่ไป
แมววันนี้
นี่เอาไปข้างหลังอะ
แฟดมิด
ยัง One close mid. Yellow, go wash your spot. One mid close.
ดูอยู่ดูอยู่
Two
2
Apps
พี่มันสโมกลอง
มาได้ก็มา นัด rotate ดิ
เป็นไง
ซ้อนตองซ้อนตอง
มันแต่มันเงียบนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
สโมกลอง
แต่
มาละ
ลองหนึ่ง
เออ
ลองดู
พี่อะพี่ต้องตายว่ะ
เอา
จนไฟเหรอ
โอ้ เออ
ลอง แฟด timing ที่หายแฟด
ในไซส์
เหลืองเหลืองเหลืองไม่ดูที่อะไรเลยเหรอเอาจริงดิปล่อยหลุดมาหลายรอบแล้วไม่
save แล้ว หายใจได้แล้วกู
หมดแล้วเนาะ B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  จะเข้า B แล้ว ว้าวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วระวัง CT ตองถือปืน
CT ต้อง
one coffin one side two side coffin หนึ่งคิดว่า one side
Oh my god.
สวยต้อง CT CT สวย
โอ้สวย
God man.
โอ้
โอ้ย
เลือดเหลือหนึ่งอะเกตถ้าตองตายนะพี่บอกตรงนั้นยากกว่าเดิมอีก
โอ้ขวัด killer 3รอบ
โอ้ยเฮียเอ้ยเลือดไม่ขึ้นแล้วอะ
SK
โอ้เล่นกลับ
โอเค
อีกแล้วอ่ะ
คือเรา
<laughs> วันนี้ rank up 3 รอบ
วันเดียว <laughs> สามแรง
เฮีย